สวัสดีครับช่องสปาสเปนนะครับวันนี้นะครับผม จะมาทำบ่อนะครับบ่อตัวนี้นะครับ จะทำไว้ เลี้ยงกุ้งฝอยแล้วก็ปล่อยหอยแล้วก็ให้เขาให้น้ำเลี้ยงอ่า อ่าไผ่หวานนะครับ ไผ่หวานกินดิบได้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้มัน อ่าปกติหน้าฝนมันก็ฝนตกนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เก็บน้ำนะครับ ทีนี้ก็เลย อ่าหาตัวช่วยนะครับ มาทดลองนะครับ ตัวนี้นะครับ โรยตัวสเม็คไทต์ไป สิบกิโลนะครับผสมกับ สารอุดบ่อหนึ่งกิโลนะครับผมถ้าโดยปกติเท่าที่เห็นเขาจะเป็นหนึ่งไร่ต่อยี่สิบกิโลแล้วก็ต่อสารอุดบ่อสองกิโลนะครับส่วนของผม ตัวนี้เป็นสเม็คไทต์สิบกิโลแล้วก็ฐานสารอุดบ่อหนึ่งกิโลนะครับแต่พื้นที่มันแค่ สาม สามจุดห้าคูณหนึ่งจุดห้านะครับที่ที่ขุดไว้มาก่อนนะครับแล้วก็มันน่าจะ หด <coughs> ลงมานิดนึง โดยรวมก็น่าจะเป็น ถ้าดูด้วยตาก็เป็นร้อย หนึ่งจุดสองเมตรคูณ สาม สามจุดสองเมตรประมาณนี้นะครับดูบ่อนะครับอันนี้เทสใส่น้ำอยู่นะครับอ่ะ ใส่ตัวตัวสเมทไทนะครับแล้วก็ตัวสารอุดบ่อถุงไปไหนเราไม่รู้ <coughs> เป็นถุงเล็กครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมตอนนี้กำลังทดลองเปิดน้ำใส่ให้เต็มอยู่นะครับจะไว้รด ต้นมต้นไม้หลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับข้างบ้านเนี่ย เขาปล่อยกุ้งฝอยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า น้ำ <coughs> มันไม่อยู่นะครับผม ไม่อยู่นี่ก็เลยรอบนี้ก็เลยต้องใช้ตัวช่วยนะครับก็เอามาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับผมเพราะก็ อ่าสปาสเปซนะครับอะไรก็ถ่ายหมดผมชอบทำเกษตรนะครับผมเกษตรวันหยุดเกษตรตอนเย็นนะครับผม <coughs> นี่ก็ ทดลองใส่น้ำอยู่นะครับ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยว อ่าน่าจะต้องเทสกันใส่น้ำให้เต็มก่อนนะครับใส่น้ำให้เต็มแล้วก็คงน่าจะเทสกันสัก สองสาม วัน สองสาม วันลงแล้วก็เติมใหม่แล้วก็ลงเติมใหม่เงี้ยแล้วก็จะดูระยะเวลาของของเขาครับแล้วก็ดูว่าวันหนึ่งน้ำเขา ลงเท่าไหร่เงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ดูว่า มันได้ผลไหมเพราะว่า <coughs> ดูตัวในคลิปของ YouTube อะครับก็อย่างว่าแหละทำ ทำหลายช่องแล้วก็หลายคนหลายแบบแล้วก็พูด หลายอย่างเงี้ย มันมันต้องได้ทดลองเองอะครับมันก็น่าจะเป็นประมาณนั้น แต่ว่าการ ผสมหรือว่าการใส่เนี่ยผมก็ไปดูวิธีจากบริษัทเข้ามาแล้วค่อนข้างจะ ทำถูกวิธีนะครับทั้งอ่าทั้งทำให้หน้าดินมันดีแล้วก็ <coughs> ทุบหน้าดินให้ดีแล้วก็เอาไอ้ผงนี้โรยแล้วก็ทุบทับอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ดินผงทับทุบอีกทีหนึ่งนะครับค่อนข้างจะแน่นอยู่นะครับผมก็ทำแบบเป๊ะๆเลยอยากจะรู้ว่า มันจะได้ผล จริงไหมนะครับเพราะว่าดูใน YouTube บางคนก็บอกได้บางคนก็ไม่ได้บางคนก็ยอมไปซื้อผ้าใบมาปูอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าไอ้ตัว ตัวกระสอบเนี่ยครับหนึ่งกระสอบสิบกิโลเนี่ยกับไอ้ตัวสารอุดบ่ออ่าหนึ่งกิโลเนี่ยครับ ถ้าเอาไอ้ค่าสองอันเนี่ยไปซื้อผ้าใบเนี่ย ได้สบายเลยครับที่ใส่สามเมตรเนี่ยครับแต่ว่า คือเราอยากได้บ่อเป็นที่มันเป็นดินเนี่ยครับพอผ้าใบผมมีหลายบ่อแล้วพอผ้าใบกับบ่อปูนผมมีหลายบ่อละ แล้วก็ผมมีบ่อดินอยู่สองบ่อนะครับบ่อใหญ่ใต้เราไก่นู่นแต่ว่ามันก็แห้งเหมือนกันอันนั้นแต่ว่า ยังไม่อยากยุ่งกับมันอันนั้นมันใหญ่อยู่ยังอยากทดลองอันตัวเล็กๆเนี่ยครับบ่อเล็กๆเนี่ย ก็เดี๋ยวรอให้น้ำเต็มแล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมาสรุปให้นะครับว่าน้ำมันอยู่ไหมถ้าอัดขนาดนี้นะครับเพราะว่าโดยปกติห้าสิบกิโล สเม็คไทต์สิบกิโลต่อสารอุดบ่อหนึ่งกิโลเนี่ย หลักๆก็คือบริษัทเขาให้ใช้อะก็อยู่ อยู่ อยู่ที่เป็นหลักครึ่งไร่นะครับ มันเขียนไว้อ่า ที่มันเขียนไว้ในถุงอ่ะก็คือหนึ่งไร่อ่ะยี่สิบกิโลกับสองกิโลนะครับแต่ว่าถ้าของผมมันเป็นสิบกิโลต่อหนึ่งกิโลมันก็เท่ากับ ต้องโรยประมาณครึ่งครึ่งไร่นะครับก็คือสองงานนะครับทั้งบ้านผมทั้งหมดนี้เลย <laughs> สองงานแต่ว่าตอนเนี้ยเอามาโรยอยู่แค่สามเมตรนะครับสามเมตรคูณเมตรกว่านะครับลองดูมันนะครับเพราะว่าเกินปริมาณเยอะเลยถ้าไม่อยู่นี่ก็ไม่น่าจะใช่ละครับเดี๋ยวรอดูสรุปผลนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟัง อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ